สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ไก่กับยายจันหอมจะพามาทำ แกงเขียวหวานไก่เนาะจ้ะแกงเขียวหวานไก่นะคะ อันนี้ยายจันหอมมันสิลวกเลือดแล้วจ้ะก่อนที่จะไปใส่หม้อจะลวกเลือดไว้เตรียมเครื่องไว้เนาะจ้ะ แล้วก็ตีนไก่เฮานี่ก็จิต้มเนาะจ้ะต้มแล้วจั่งสิเอาไปใส่หม้อ ลวกเลือดเสร็จแล้วเนาะจ้ะเลือดไก่ก็สิเอา ตีนไก่ของเราลงไปต้มนะคะ เอาตีนไก่ลงไปต้มพี่น้อง เพื่อเราจะเอาเตรียมใส่หม้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะจ๊ะที่แช่น้ำไว้
เดี๋ยวค่ะ
มะเขือ
ใน
พวง
ในระหว่าง
กับมะเขือเปราะ
ในระหว่างรอ
มะเขืออย่างก่อน
ล้างดีๆ
แช่น้ำไว้นะจ๊ะเอามาล้างดีๆให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเด้อพี่น้องผักซื้อกิน
แช่หลายน้ำคักเลย
ล้างหลายๆน้ำแช่หลายๆน้ำแช่น้ำไว้นะจ๊ะ ล้างมะเขือเสร็จแล้วนะคะยายจันหอมก็จะเตรียมน้ำสำหรับแช่มะเขือไม่ให้มะเขือแล่หรือดำนะจ๊ะ ใส่น้ำเกลือพี่น้อง
เดี๋ยวอ่อนงามงามอ่อนคือคนเฮ็ดนี่นะ
<laughs> คนเห็นอ่อนเหลือหน่อย
อ๋อ
ฝีมือยายจันหอมเหมือนเดิมบะเขืออ่อนดีดีบะเขืออย่างงามกระดอกกระเดีย แช่น้ำเกลือแล้วจะมะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ
ทาสี
นี่จะเป็นหัวกะทินะจ๊ะเคี่ยวหัวกะทินะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มแกงแล้วนะคะเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่จ้ะพี่น้อง ยายจันหอมมันกะสิคั่วกะทินะจ๊ะ
เคี่ยวกะทิ
เคี่ยวกะทิ
ให้แตกมัน เดินให้มันแตกมันเด้อ
หัวกะทินะคะเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน
เพราะว่ายายจันหอมบ่ใส่น้ำ
ส่วนอันนี้จะเป็นหางกะทิที่แยกไว้นะจ๊ะเอาไว้ใส่ที่หลัง ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บอันนี้จะเป็นเครื่องแกง เขียวหวานนะจ๊ะ ตอนนี้กะทิเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ หอมพี่น้องหอมกะทิ
แตกมันก่อน ยังไม่พอ
รอให้แตกมันอีกสักหน่อยก่อนนะคะ ตอนนี้กะทิของยายจันหอมก็แตกมันได้ที่แล้วนะคะบ่เอาแตกมันหลายแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ไก่กับยายจันหอมบ่ค่อยมักกะทิมันหลาย
แล้วใส่พริก
เอาแตกพอ ซ้ำเฮามักกับพี่น้อง พอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละ แล้วเราก็เอาพริกแกงเขียวหวานใส่นะคะ โคเลโคเลนะคะ ผัดให้เข้ากัน กับน้ำกะทินะจ๊ะ ผัด
พริก1 ขีด
1 ขีด
กับไก่ซ้ำนี่ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดกินในครอบครัวจ้ะพี่น้อง ทำกินเองในครอบครัวเนาะค่ะบ่มีสูตรดอก
ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัว สูตรใครก็สูตรใคร
เฮ็ดกินเองหมอน้อยๆเอาเจาะ <laughs> ก็ผัดให้เข้ากันนะจ๊ะกะทิกับเครื่องแกง เครื่องแกงเขียวหวานของเรานั่นเอง
เดี๋ยวไก่ลง
พอจะผัดเครื่องให้เข้ากันแล้วนะจ๊ะก็จะเอาหน้าอกไก่ลงไปนะคะ เอาหน้าอกไก่ลงไปพี่น้อง ใส่หน่อยๆเพราะว่าบ่ค่อย บ้านนี้บ่ค่อยกิน ดอกแต่ว่าอย่างใส่ซื่อๆ เอาอกไก่ลงไปผัดนะคะ
แล้วก็เคี่ยวให้ไก่มัน เกือบสุกแปะสุก
ยายจันหอมเพิ่นเอาหอมแดงใส่พร้อมเพิ่นมักกินนะจ๊ะ
สุกพุ่นละ
เพิ่นเอาใส่เป็นหัวโคโลเคเล่เลย
ใส่ก็ได้แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า
แล้วแต่คนมัก ก็รอให้ไก่สุกสักหน่อยนะคะ
แกงเขียวหวาน
หน้าอกไก่เฮาก็สุกแล้วนะจ๊ะยายจันหอมก็จะเอาน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ
บ่ต้องใส่ดอก
ก็เอาจ้ะพี่น้องมากหวานหน่อยก็ใส่หน่อยมากหวานหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บแข็ง ก็เลยต้องเอาไปมันจะได้ละลาย แล้วก็โคเลโคเลนะคะ
ยายจันหอมสิเอาตีนไก่ลงไปก่อนเด้อ
บัดนี้ยายจันหอมก็จะเอา
เอาตีนบ่แม่นตีนยายจันหอม
ตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เอาลงหม้อไป
เพราะว่ามันสิได้เปื่อย เลือดใส่ทีหลัง
เพราะว่าเราก็ลวกเอาความเหนียวออกแล้วเนาะจ้ะ
เลือดมันสุกแล้ว
ตีนไก่เราก็ลงหม้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนนะคะคน มังน้ำตาลปี๊บน้ำก้อนโคโลอยู่แล้วก็ละลายพี่น้อง
อันนี้ยายจันหอมกับเจียวหางมันใส่เด้อ
วันนี้ยายจันหอมก็สิเอาหางใส่นะจ๊ะ หางกะทิแล้วจ้ะพี่น้อง บ่แม่นหางยายจันหอม
นี่ก็จะหางใส
หางกะทิลงไปนะคะ
่
หางกะทิเทลงไป
ไง
เขียว
สีสันเป็นไงสีสัน
เขียวอำลำ
ก็คิดว่าน้ำไม่พอเดี๋ยวหาอีกก้อนขอหาอีกก้อน
เอาหางกะทิมาใส่อีก
กะทิสดซื้อมาให้เขาคั่นให้เลย
ยายจันหอมก็จะเอากะทิมาเติมอีกนะจ๊ะหางกะทิ หางกะทิสดๆเพิ่นคั่นให้แล้วจะพี่น้องไปซื้ออยู่ตลาดเดี๋ยวนี้เพิ่นมีแบบคั่นสำเร็จ เพิ่นคั่นให้พร้อมเรียบร้อยสำบายเนาะ บ่คือสมัยตะกี้อู้ยนั่งกระต่ายขูด ขูดมะพร้าวว่าติขูดบักพร้าว ตัวสิได้กินขูดแล้วก็มาคั่นอีก
อันนี้ก็
ซุมื้อนี้
น้ำกับอันนี้ก็สิพอดีปั๊บแต่ว่าหางอยากหน่อยอยู่เด้
พอดีแล้ว
ใส่พอใส่บักเขืออีก
ก็รอตีนไก่ให้สุกนะจ๊ะพี่น้องรอตีนไก่ ให้สุก ตีนไก่ก็ใกล้จะสุกได้ที่แล้วนะคะ หอมทุยทุยเลย วันนี้ยายจันหอมก็จะเอามะเขือใส่นะคะมะเขือใส่ หอม แกงเขียวหวาน เอามะเขือใส่ ลงไปนะคะ พอมะเขือสุกแล้วพี่น้องถ้าตีนไก่สุกแล้วก็เอามะเขือลงไปแล้วก็เอาเลือดลงไปนะจ๊ะ เอาเลือดไก่ที่เราลวกไว้แล้วใส่ลงไปนะคะ ปั๊บนั่น
มับใส่โหลด
<laughs> ดูปีเลย เราก็คนนะคะคนสักน้อยนะจ๊ะ
บัดนี้ปล่อยไว้มันเดือด
โอ้เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
ปล่อยไว้มันเดือดมาดูขั้นตอนสุดท้ายเร่งไฟให้แห้งบะเขือเขาจะบ่ได้ดำ
ก่อนที่จะเอาบะเขือลงก็เร่งไฟให้แห้งเนาะจ้ะบะเขือสิบ่ได้ดำยายจันหอมว่า <laughs> ก็รอให้น้ำเดือดนะจ๊ะรอให้มะเขือสุกจักหน่อย เราก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะยายจันหอมมันก็จะใส่น้ำปลานะจ๊ะ
หนึ่งทรพี
หนึ่งทัพพี
อันนี้ก็คือผงนัว
แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะแล้วแต่ผู้มัก
มักหลายใส่หลายใส่หน่อยเด้ออันนี้ยายจันหอมใส่ครึ่งช้อน
แล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะ เพราะว่ามันก็มีความหวานของน้ำตาลปี๊บอยู่แล้ว แต่อันนี้ใส่ให้นัว
อันจักหน่อยว่าสิปรุงก็ค่อยใส่
เราก็รอให้มะเขือสุกนะจ๊ะรอให้มะเขือเฮาสุก
รอให้มะเขือสุกตั้งสิเอาตัวนี้ลง
สุกแล้วเราก็จะเอาโหระพากับพริกชี้ฟ้านะคะพริก ชี้ฟ้าสีดาว <laughs> กับใบ มะกรูดนะจ๊ะ จะมีพริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดแล้วก็โหระพาจากสวนของแม่ไก่เอง ลงไป ตอนจบ หลังจากที่บะเขือเฮาสุกแล้วพี่น้องก็บ่ให้สุกหลายแล้วจ้ะเพราะว่ามะเขือก็สิสุกไปเรื่อยๆก็จะเอาโหระพาลงไปนะคะโหระพาจากสวนแม่ไก่เองนะคะ เพิ่มความหอม
โหระพาแล้วก็ใบมะกร
ใบมะกรูดพูริกชี้ฟ้า
ดแล้วก็พริกชี้ฟ้า เป็นจั่งใดน้อบาดนี้
เป็นตาแซ
สดใส่ไหม
บ หอม หอมทั้งหมู่บ้าน
นานเห็นไหม สุกแล้ว
มันตีนไก่แล้ว
สุกแล้วมะเขือนี่ก็ฮู้แล้วว่าสุกไป
ใช่เราก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ
จบเกมกดแชร์กดไลค์แม่ไก่พาแซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ไก่พาแซ่บนะเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชม มื้อนี้เมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะแกงเขียวหวานไก่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า
พี่ไก่ พี่จะเฝ้าบ๊ายบายพี่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นผักของเรานะคะอันนี้เป็นก้านคะน้าพี่น้องก้านคะน้าเพราะว่า ดอกคะน้าแม่ไก่ผัดให้น้องพอลินาเราก็จะเป็นถั่วงอกเนาะจ้ะ ส่วนผักอันอื่นแม่ไก่ก็บ่ทันได้ล้าง อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนของเรานะคะหรือขนมเส้น <laughs> มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
กินเลยนะอยากมะเขือสิเปื่อย ถ้ามะเขือเปื่อยก็มัน
แกงเขียวหวานไก่นะคะ แกงเขียวหวานไก่
บอกแกตรงๆแบบนี้เลยว่าท่านสบายใจได้แล้วผมก็จะมาให้ความเป็นธรรมเลยไปบอกให้ว่ามันไม่จริง
นี่ก็โดนฟ้องหลายคดีเล็กน้อยตามอีกแล้ว
ก็ต้องวิ่งไปบอกกับทางลูกเต้าท่านพัชรวัฒน์ร้อนเหรอคะ
มันฟ้องนี่ฟ้อง
ตัวนะ